สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชินบัญชร วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรมเจ็ดค่ำเดือนยี่ปีขาน จัดเป็นวันมะแมไม่ถูกกับฉลู เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของโชคลาภ คือคุณที่เกิดในปีกุลครับ ในช่วงบ่ายถึงเย็นยังมีข่าวดีจากสมาชิกในครอบครัวด้วย เรื่องการสอบการแข่งขันเรื่องของรางวัลครับวันนี้คุณที่เกิดในปีเถาะเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการเงินธุรกิจ อาหารเครื่องดื่ม ธุรกิจขนส่ง และธุรกิจส่งออก คุณที่เกิดปีฉลูต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ การซ่อมรถซ่อมบ้านเป็นพิเศษ คุณที่เกิดในปีมะเมียวันนี้เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของความรัก เวลามงคลวันนี้คือ ห้านาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา และเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ทิศใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศตะวันออก เป็นทิศมงคล สีขาว สีครีม สีแดง สีเหลือง เป็นสีมงคล มีความหมายถึงอำนาจบารมี ความก้าวหน้ารุ่งเรือง และ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เสริมดวงในช่วงสุดสัปดาห์นี้ รับพลังดีๆ จากดาวอาทิตย์ ยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกร โดยการสวดบทโมรปริตเป็นพระคาถาพญายูงทอง ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นพญายูงทองโพธิสัตว์ และสวดมนต์บทนี้เพื่อระลึกนึกถึงคุณของพระอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างแก่โลกและชีวิตแก่สรรพสัตว์ มีอานิสงส์ให้เกิดความราบรื่น รุ่งเรือง ร่ำรวย และร่มเย็นเป็นสุข ตลอดทิวาและราตรี การบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียง ถวายหลอดไฟเทียนไขหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าให้กับวัดหรือสาธารณกุศล เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง รวมถึงการบริจาคทุนการศึกษา พบกับเช็กดวงยืนหนึ่งและผมคฑาชินบัญชร ในข่าวเช้า Good Morning Thailand จันทร์ถึงศุกร์ หกโมงสิบห้า วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่ง โดยฮานามิ ไม่มีอโลนที่โซนเพื่อน